สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องครับอยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับอ่ะครับคลิปนี้ก็เป็นสาระดีๆจากช่องวิถีบ้านนานะครับผมป้าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยผมปลูกพริกนะครับพริกผมปลูกอยู่หลายรุ่นนะครับซึ่งปลูกในแปลงนาข้าวหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จครับหญ้าข้าวเสร็จเรียบร้อยก็เอาแปลงนานี่ครับมาทำเป็นแปลงพริกครับอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับเป็นแหล่งใหญ่ครับที่ปลูกพริกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพริกลูกพันธุ์ผสมไม่ว่าจะเป็นพริก สายพันธุ์อัคนีทองระยะอัมพวาโก นะครับ ซุปเปอร์ฮอตนะครับแต่กับผมนี่มาพอนี่ครับนี่เป็น พริกนมเขียว ซี อาร์ หนึ่งหนึ่งสามครับอายุเดือนกว่าแล้วครับที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับเริ่มออกดอกแล้วครับ ทั้งปูนพริกแดโดนะครับแต่นี่ปลูกสายพันธุ์ อัคนีนะครับมาดูครับวิธีปลูกบ่ยากครับ หลังจากที่เราเตรียมแปลงไปแล้วนะครับเตรียมแปลงเสร็จ แปลงของผมก็ปลูกสี่ต้นนะครับความห่างระหว่างต้น ห้าสิบคูณห้าสิบนะครับอย่าซีเรียสครับกะกะเอานะครับ หลังจากที่คุมเฟียงเสร็จครับเอาน้ำเข้าท่วมแปลงเลยครับเหมือนเฮาเนี่ยนาเนี่ยครับ ท่วมแปลงแรกให้แรกแล้วก็ ระบายมาให้ที่สองให้ที่สามให้ที่สี่ครับ หลังจากนั้นเขาก็มาทำเอาไม้เคลียร์หลุมนะครับที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับเป็นหลุมเป็นหลุมเอครับ ห่างกันห้าสิบคูณห้าสิบกะด้วยสายตาครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากที่ทำหลุมเสร็จครับเอาไม้มาแต่งครับว่าตังลุงนะครับภาษาเหนือว่าตังลุงเป็นรูแบบนี้นะครับเป็นหูจี้นะครับ นี่ครับเป็นหูเป็นหูไป ง่ายๆครับภาษาเหนือว่าตังลุงนะครับ เอาไม้ปลายแหลมครับ คือมีความใหญ่ คือ นี่ครับ คือต้นกล้าพริกของเขาเข้าได้ครับเอายกไปเลยนี่ครับเดี๋ยวไปปลูกแล้วครับ ว่าต้นกล้าพริกของเขา เพาะในถาดหลุมนะครับ เพาะในถาดหลุม เดี๋ยวจะให้พอหักนะครับ ให้พอหักให้พอ นี่ครับ นี่ก็ดึงหักเกลี่ย ออกมาตั้งก้นออกก่อนนะครับ ดึงออกก่อน อ่าจีครับ เอาครับเดี๋ยวคือพอครับนี่ครับพริกที่เขาเพาะในถาด ถาดเพาะเมล็ดก็จะเป็นจี้นะครับนี่ครับดึงออกมาครับนี่ครับจะเป็นจี้นะครับเอาก็เอานี่ครับ เอาหากเอาเปิ่นย้อนลงหลุมเลยนะครับนี่ครับหลุมหลุมก็ไม่จี้นะครับก็ย้อนลงหลุมเลยนะครับ ย้อนลงหลุมแล้วก็ใจมือเขา ดินเขากบกบอ่ะกบนี่จิ้มครับนี่ครับเอาดินเขากบกบ เออนี่ครับ กบกบแล้วก็เอาเฟียงเขาคุ้มนะครับ เพื่อความชุ่มชื่นนะครับนี่ครับปลูกไปเจ๊นะครับบ่ยากครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็สามารถ ทำตัวเนี้ยตัวครับไปประยุกต์กับแปลงของพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ นี่กำลังปลูกก็จะเสร็จแล้วครับ นี่จะเป็นรุ่นที่รุ่นที่สามนะครับ จะมีรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าก็ทำ ไถแล้วทำแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะให้เต็มพื้นที่ห้าไร่ครับพ่อแม่พี่น้องครับปีนี้ครับ เหมือนเดิมครับนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสาระดีๆนะครับที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้อง จะได้พ่อแม่พี่น้องก็ช่วยกด subscribe subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้จิมเนอร์ครับ พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ